นะครับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการคือช่วงของ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับนี้ให้มา 2 ตัวนั่นคือตัวแรกคือตัวของ CRC นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าแหมลุ้นเด้งในรอบสั้นนะให้แนวรับ CRC ที่ 34 บาทนะครับส่วนแนวรับถัดไปอยู่ที่ 32 บาท 75 สตางค์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 35 บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 36 บาท 25 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่ 34 บาท 25 สตางค์นะครับลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 1.44%ส่วนตัวที่2นะเรียกว่าสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของเกานะหรือว่ากราฟนะหรือว่า GULF นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าแหมกลับ มาขึ้นต่ออีกครั้งนะให้แนวรับนะที่ 42 บาท แนวรับไปที่ 40 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 44 บาท 50 สตางค์แนวต้านไปที่ 46 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ GULF นะหรือว่าเกาเนี่ยปิดที่ 43 บาท 22 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.76% นะครับนี่คือช่วงของ เทคนิคนะครับเรียกว่าเอาใจสำหรับแฟนคลับสายเทคนิคกันแบบว่าเพรียวๆครับผม